สวัสดีครับ ปะกั๋นแหมแล้วนะครับ ในเพจพลังปราณ พลังชีวิต วันนี้นะครับ เฮาจะมาใจ๊อุปกรณ์ตี้อยู่ใก้ตั๋วเฮานะครับ ในก๋านยืดเหยียดนะครับ หรือว่าคลายกล้ามเนื้อนะครับ ใผมีผ้าขนหนูนะครับ ก่อนตี้เฮาจะไปออกก๋ำลังกายหรือว่าอะหยังนะครับ สามารถใจ๊ท่ากลุ่มตี้ผมจะสอนในต่อไปนี้บริหารได้นะครับ หรือว่าถ้าใผมีเข็มขัดนะครับ สามารถใจ๊ได้นะครับ หื้อกำผ้าขนหนูขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วกำหื้อตึง กำหื้อแน่นนะครับ แล้วเหยียดแขนออกไปนะครับ บ่ดีลืมลมหายใจ๋นะครับ หายใจ๋เข้านะครับ ยกแขนขึ้นนะครับ หายใจ๋ออกนะครับ วาดแขนลงนะครับ ทีนี้เฮาจะหมุนผ้าขนหนูไปตังหลังนะครับ หายใจ๋เข้านะครับ ยกแขนขึ้นครับ หายใจ๋ออกนะครับ งอศอกได้ข้างใดข้างนึ่งนะครับ แล้วเหยียดแขนออกไปนะครับ หายใจ๋เข้านะครับ หายใจ๋ออก หายใจ๋เข้านะครับ งอศอกข้างนึ่งครับ ปิ๊กมา หายใจ๋เข้ายกแขนขึ้น หายใจ๋ออก วางแขนลง สำหรับท่าที่ 3 นะครับ หายใจ๋เข้ายกแขนขึ้น หายใจ๋ออกนะครับ เอนไปตังซ้ายนะครับ เป๋นก๋านยืดสีข้างตังด้านซ้ายนะครับ ข้างลำตั๋วตี้มันตึง ถ้าใผไหวนะครับ ดึงลงไปเรื่อยๆ ครับ ดึงลงไปเรื่อยๆ ดึงลงไปเรื่อยๆ หายใจ๋เข้ายกกลับมานะครับ แหมนึ่งข้างนะครับ หายใจ๋เข้าลึก หายใจ๋ออกนะครับ ลดลงไปตังขวาครับผม ลงไปเรื่อยๆ ครับ ลงไปเรื่อยๆ สามารถมองผ่านใต้ท้องแขนขึ้นบนเพดานได้เลยนะครับ ดึงลงไปเรื่อยๆ นะครับ ฮู้สึกถึงสีข้างตี้ยืดนะครับ หายใจ๋เข้ายกปิ๊กมาครับ หายใจ๋ออกวางลง ทีนี้เฮาจะลองมาใจ๊ในส่วนของด้านล่างของร่างกายนะครับ ทีนี้กำผ้ามานะครับ ยาวๆ ถ้าใผตึงมากนะครับ กล้ามเนื้อตึงนะครับ ขอหื้อใจ๊ผ้าขนหนูยาวๆ นะครับ คล้องไปที่ข้อเท้าได้เลยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ หายใจ๋เข้าลึกนะครับ ยกผ้าขึ้นมา สามารถเดินมือไปได้นะครับ อกเฮาก็จะยกขึ้นแล้วก็เปิดอกไปในตั๋วนะครับ หายใจ๋ออกนะครับ อยู่ตรงนี้ขาเดียวนะครับ วางเท้าลง ลองทำสลับข้างกั๋นดูนะครับ หายใจ๋เข้าลึก หายใจ๋ออกค่อยๆ เดินมือลงไปนะครับ วางลงนะครับ นอกจากนี้นะครับ สามารถใช้คล้องเท้าแล้วเหยียดขาตรงไปตังหน้าได้นะครับ ลองดูนะครับ หายใจ๋เข้าลึกนะครับ เหยียดขาไปตังหน้าครับผม ทำแบบนี้นะครับ เป๋นก๋านยืดแฮมสตริงนะครับ เอ็นร้อยหวายนะครับ เอานิ้วเท้าเข้ามาหาตั๋วเก่าได้นะครับ ยกอกขึ้นนะครับ ผ่อนคลายหัวไหล่นะครับ หายใจ๋ออกนะครับ ลดขาลงนะครับ ลองทำแหมนึ่งข้างนะครับ ยกขาขึ้นมานะครับ เอาผ้าสอดเข้าไปได้เลยนะครับ หายใจ๋เข้าลึกนะครับ หายใจ๋ออกก้อยๆ เหยียดขาไปนะครับ นิ้วเท้าหันเข้าตั๋วเก่านะครับ ผ่อนคลายหัวเข่าลงนะครับ มองไปตี้ป๋ายเท้านะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ สักสามลมหายใจนะครับ หายใจเข้า หายใจออกนะครับ ค่อยๆ ลดลงนะครับ ถ้าใผยังบ่ตึงนะครับ สามารถพับผ้านะครับ หายใจออกเหยียดขา ถ้าใผสามารถเดินมือไปได้นะครับ เดินไปเรื่อยๆ เลยนะครับ ก๋ำผ้าไว้หื้อใก้เท้าที่สุดนะครับ หายใจเข้าลึก หายใจออกนะครับ ค่อยๆ ลดลง จะไปลืมฝึกกั๋นหมั่นๆ นะครับ ตี้สำคัญในก๋านฝึกทุกครั้งแต่ละท่านะครับ อย่าลืมลมหายใจ๋นะครับ บ่ว่าจะเป๋นลมหายใจ๋เข้าและลมหายใจ๋ออก อาจจะค้างอยู่ในท่านั้นสัก 3 ถึง 5 ลมหายใจ๋ หรือว่าฮู้สึกอยู่ในท่าตี้สบายนะครับ ฝึกกั๋นบ่อยๆ ฝึกกั๋นหมั่นๆ อย่าลืมนะครับ พลังปราณ พลังชีวิต สุขก๋ายสบายใจ๋ ฝึกกับครูมุกตา สวัสดีครับ